สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ขนมเส้นป้าป้องนะครับ ขนมเส้นน้ำหมู น้ำยากะทิ น้ำพริก น้ำย้อย ข้าวกันจีนครับผม มื้อเที่ยงนะฮะ นี่ครับ ถ้วยละกี่บาทครับยาย
ฮะ
ถ้วยถ้วยละกี่บาทสิบบาท
ไม่ได้
ถ้วยละสิบบาท มีแค่หมูด้วยนะ
แคบหมูกระซิบ
แค่หมูก็สิบบาท ข้าวกันจีนก็สิบบาท คนมามา ตอนเย็นเริ่มมา มาบอตันหมดไหนก่อน
เก็บละ เก็บละ ของน้องน้อยด้วยแหละ
เจ้าน้องน้อยไม่ต้องใส่ผักเหลียง
นี่ครับ เป็นขนมจีนน้ำหมูครับ น้ำใส
น้ำยาก็มีน้ำหมูก็มี
น้ำยาก็มีครับ ประมาณนี้ฮะ
ข้าวกันจีน
เดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง ขนมด้วยนะ มีขนม
ขนมเปี๊ยะถุงสิบบาทเหมือนกัน
ครับผม นี่ฮะ น้ำหมูครับ แล้วก็น้ำยาครับฝั่งโน้นนะครับ นี่แน่เหมือนครับ
นี่น้ำน้ำน้ำนี่หมูเนี่ยจ้ะ
อ๋อ นี่ฮะ
เกี่ยวปอขยับเลยจ้ะ
ป้ากำลังทำอยู่อะ นี่ได้แล้วหนึ่งถ้วยครับ
ของคนใหญ่
ของคนโตครับนี่ครับ สิบบาทครับ สิบบาท อ่า พี่โป้ใส่ผักไหม
อ้าวอันนี้ของเด็กค่ะ
นี่ของเด็ก
อันนี้ของเด็ก
อันนี้ของเด็ก
มาใส่หอมหน่อยอันหนึ่งยาย
ฮะ
มาใส่หอมหน่อยอันหนึ่งเจ้า
จ้ะ
ใส่เต้าข้างนอกครับ
ที่มีแค่หอมนั่นแหละผักเรา อ่า
อ้าวได้แล้วค่ะ
เจ้าผักผักเลย
อันนี้ใส่
อันนี้
ใส่ถั่วงอก
ทุ ใส่ถั่วงอกเลยครับ
นี่ใส่ใส่ถั่วงอก
ใส่ใส่ถั่วงอก
ครับผม
อ้าว
โอเคขอบคุณครับ นะนี่ของพี่
อย่างถ้วยนี่ใส่ครบนะ
ครับผม
ใส่ครบยาว เอาเลือดด้วยนะลองดูนะโอเค อะไรนี่
โอเคครับผม เดี๋ยวรออีกชามหนึ่งถ้วยหนึ่ง
ได้เดี๋ยวจัดให้กินให้หมดนะ
มีมีตัวเล็กด้วย
น้องน้อยก็อยากกินนะ
<laughs>
น้องก็อยากกินแต่พี่ปอกินแล้วมากน้อง
เออเยี่ย
โอเค
ก็กินนะน้องกินได้นะ
เออ
ได้แล้วครับ อันนี้ของผม
ไม่เป็นไรค่ะ น้ำตาไหนเนี่ย อันนี้น้ำตาเนี่ยอ่ะโชว์นิดนึงนะ
ว้าว ก็คนจังหวัดแพร่ก็จะกินประมาณนี้ครับตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวก็ปรุงตามใจชอบนะครับ นี่ขอบคุณครับ โอเคครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ มาได้นะครับ ที่ตลาดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตลาดบ้านทุ่ง
มันกุ้ง
ตลาดบ้านทุ่งครับ ขนมจีนน้ำใสยายป้องครับผม
ขนมเส้นน้ำใส
นี่
ขนมเส้นน้ำใส
นี่น้ำห้อนแก
ขนมเส้น เอาข้าวเหมือนจะได้ แค่หมูได้นะคะนะแค่หมู
อ้าว เยอะเยอะเลย
ได้ หมู เอาด้วยใช่ไหมคะ
เยอะ